ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ HORUS-X นะครับผมก็วันนี้เรามาต่อกันที่ Boss Black นะครับ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับผมก็ อี พี นี้นะครับเราจะมาต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่แข่งกับเจ้าบอสคลาสหกนะครับบอสแบ็กนะครับผมจาก คลิปที่แล้วนะครับผมเออโอเคไปเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราไปลุยกันเลยเนี่ยครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมโอเคไป ไม่เป็นการได้เสียเวลาเอออยากแต่งนะอยากอยากทำสีใหม่ชิบหายเลยอะจริงๆ แต่ตังค์ไม่พอนะ <laughs> แข่งไปครับได้ตังค์มาก็ไปทำอีกนะ ก็เรียกว่ามันมันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ มันเป็นสปอร์ตไงมันยังแต่งไม่ไม่จำเป็นต้องแต่งอะไรเยอะเนาะ แต่มันมีเรื่องสีนี่แหละสี ถ้าสีเพิ่มอีกหน่อยมันประมาณ สามหมื่นกว่าบาทเลยสีคันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้ก่อนนะครับอุ้ยกดผิด ไปลุย จำไม่ได้นะว่าแข่งไปกี่สนามแล้ว สนามมันยาวมาก ไปเลยครับ นี่เปลี่ยนสีนี่มาใหม่ สวยนะบอกไว้ก่อน ไป เปลี่ยนมุมแป๊บนึง ช่วงนี้ติดอันนั้นอยู่ ติด CarX Drift อยู่นะ <laughs> เออกำลังฝึกเล่น CarX Drift อยู่ พอกลับมากลับกลับมาเล่น CarX Street นะ drift ใน CarX Street ไม่ได้เลย มัน drift ไม่ค่อยเหมือนกันนะ รู้สึกว่าใน CarX Drift มันจะ drift ง่ายกว่านะครับ drift ง่ายกว่า CarX Street นะ อุ้ยชนไปนิดนึง ไป สนามยาวนี่พี่ชอบนะครับ ดูดิสีสวยมากเลยสีน็อตอะ สวยปะสวยปะ ออกม่วงๆแดงๆนะครับสีน็อต ไปลุยยาวๆนะครับ ไปแบบรวดเร็วนะคลิปนี้ คลิปนี้จะไม่บ่นนะคลิปนี้จะไม่บ่น <laughs> เลิกบ่นแล้ว เลิกบ่นเกมนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ stream CarX เลยนะ CarX Street เนี่ย โอ้ไวว่ะ ชอบสีน็อตมากเลยดูทุกคน สวยมาก เฮ้ยเหี้ย เกือบชนแหลก จ้าบเลย เจ็ดเกียร์ ผมแทบไม่อยากไปจูนมันเลยเจ็ดเกียร์ผมจูนไม่เป็นจริงๆรถเดิมๆมามันมันเอาอยู่อยู่แล้ว บอสใหม่มามาน่าจะเป็นคลาสหกนะที่ผมเดาไว้นะ ถ้ามีนะ แป๊บนึงนี่ ดูก่อนเราแข่งไปได้กี่สนามละ เจ็ดสนามเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เหลืออีกแปดสนามนะครับ ดูสนามก่อน โอเคสนามตรง ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไป โอ้รถอย่างนี้มาสู้แลมโบเราได้ไง ยาวไป โอ้โหต้นอย่างไวอ่ะ ออกมาแป๊บเดียวแม่งเกียร์สี่แล้ว เกียร์ห้าละ เอ้ย อืดอืดอย่าหลุดโค้งดิ ไม่เอา อี พี นี้เราจะไม่บินนะ ไปไป เล่นโค้งไป โอ้ชน กี้ชนวัยรุ่นสร้างตัวว่ะ เอ้ยคันหน้ารถอะไร บี เอ็ม เหรอ จะแซงคืนได้ไหมเนาะ เฮ้ยก้อนหินเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหก้อนหิน แซงยากกว่าด่านนี้ เอ้ย เล่นใหม่ก็ได้วะ ก้อนหินมาเฉยเลยกำลังจะพุ่งเลยชนก้อนหินจัด ก้อนหินบังตา นะหนามไม่ค่อยไกล พยายามฉีกให้ได้ก่อนตอนนี้ ที่ฉีกไม่ค่อยได้ ก้อนหินบังตา ฉีกก่อน ดีนะซื้อแลมโบมาแล้วแลมโบมันเป็นรถรถที่แบบเออมันมันไม่ค่อยมีผลนะ ขับหลังอะไรอย่างงี้ มีคนบอกให้ผมเอาแลมโบไปขับไปขับหลังเอ้ยไป drift ด้วย กำลังคิดอยู่เนี่ยจะทำดีไหม แลมโบ drift มันก็ drift ได้แหละ แต่กลัวมันเสียรถไง กลัวจูนไปแล้วแบบกลับมาไม่ได้อะไรอย่างงี้ ไม่ค่อยยากนะถือว่าไม่ค่อยยากนะบอสหกอะคลาสหกอะ แล้วถ้าคลาสห้าแม่งยากจัดยากสุดแล้วเป็นบอสที่ยากสุดแล้วคลาสห้า และรถรถลูกกระจอกแม่งแรงไง อันนี้ไม่เท่าไหร่ แรงแบบแรงเวอร์อะ คลาสห้า เลี้ยวไม่ค่อยดีเลยเลี้ยวไม่ค่อยดีเลย ไปติดคาเอ็กดิฟมาก เอ้ยมาไงเนี่ย อุ้ยแต่ชนปิวนี่นี่ก้อนหินนี่ก้อนหินนี่ก้อนหิน ไอ้เหี้ยก้อนหิน ก้อนหินอย่างเหี้ยเลย เห็นปะก้อนหินแม่งล้ำออกมาจากถนนน่ะ เห็นก้อนหินแล้วสิ้นใจ ใครโดนเหมือนผมมองมาก้อนหินเมื่อกี้ ก้อนหินละเมอ เหมือนชื่อเพลงเลย ละเมอเออ ละเมอออกมาข้างทางเนี่ยอยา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  ดีนะมีน็อตอยาอยาอยาแม้แต่จะคิดเลยนะจ๊ะ ไม่เอาแล้วไม่เล่นใหม่แล้วนะ โอเค ตืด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  ว่าไงพี่เม่ง ดูด่านพี่เม่งดิ โอ้ไกลจัดนะด่านพี่เม่ง ไปสู้กับพี่เมงดีกว่ารถอะไรวะ โอ้ อีโว พี่เมงใช้ อีโว อะ โอ้โหขับสี่แดกเรียบนะครับ พี่เมงรอด้วย ของดีนั่นเนี่ย อีโว เออพี่เมงเออขอบคุณครับ อือ เก็บไว้ก่อนนะ จะกินอย่างเดียวเลยจะกินเสาอย่างเดียวเลยแลมโบกู สงสัยหิว เบรก ส่วนนิดหน่อย ด่านนี้มีทางฉีกเยอะดูทรงแล้ว เราน็อตเต็มก่อนแล้วค่อยฉีกทีเดียว ยังมีทางยาวอยู่ ทางยาวเราฉีกได้ง่ายครับ เบรกข้างหน่อย โอเคเกือบเกือบเกือบ ไม่ให้แซง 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 อย่าหวัง ถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่น็อตช่วยนี่โดนแดกนะบอกไว้ก่อน ยาวครับฉีกยาวครับฉีกยาว ฉีกยาว พี่เมง bye bye ดูตูดไปนะเห็นหรือเปล่า แสงเนี่ย จ้าซะเหลือเกิน ไป ฉีกหายบอกเลยแลมโบฉีกพี่เม่งหายครับ หาพี่เม่งไม่เจอแล้วล่าสุด โดนฉีกทีเดียวหายเลย แต่ถ้าชนมานี่พี่เม่งมาอย่างเร็วใช่ไหม ไป ฉีกแล้วฉีกอีกครับผม แจ๋ ว ไปต่อไม่รอแล้วนะ อือฮึ สนามไกล เออ ไม่ชอบสนามวนอะ สนามเดียวง่ายกว่า มันทีเดียวจบไง สนามวนแม่ง แล้วคือสนามแม่งไกลไง แล้วแม่งต้องวนอะไรเงี้ย เออ ถ้าสนามมันไม่ไกลอะไรเงี้ย พอได้อยู่ อืด น้อง มาสะกิดรถพี่ รถพี่รู้ไหมรถพี่ราคาเท่าไหร่ ใช้น็อตดีไหม ใช้นิดนึงแล้วกัน ชอบสี จ้า ชิวๆเลย อี พี นี้มาชิวครับ อี พี นี้มาชิว อี พี นี้มาชิว ลิกห้าสนาม ไหนวะเหี้ยหาสนามไม่เจอ สนามเอาอยู่นี่ วนรอบ เอ้ย เอาวนรอบแล้วกัน เล่นวนรอบ <laughs> วนรอบ เออ วนรอบถูกละ โคเลต ไป สองรอบ เออ ชนไปหนึ่ง เอ้ย เอ้ย ไม่เอา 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 จะบินนกคลิป เอา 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 เอาใหม่แล้วกัน โอ้ ตาย กินขอบครับ แลมโบกินขอบ สงสัยหิวจัด จะไต่ขอบอย่างเดียวเลย แลมโบ เออชนไป เจอกระบะซิ่งชนไปเด้ ดิฟได้ดิฟไปแล้วนะตรงนี้ ค่อยๆค่อยๆไม่เอาไม่กินแล้วไม่กินแล้วนะครับไม่กินแล้วแลมโบไม่เอาตรงเนี้ยอย่าหิวเสาดิลูก แลมโบแม่งหิวเสาไว้ตายแล้ว ฉีก จังหวะฉีก ดูสนาม คดเคี้ยวเลี้ยวโอ้โหสภาพ ลัดลงไปเลยได้ไหม ตามจริง แบบทะลุลงไปเลยง่ายเลย ยาวไป มันสองรอบอีกรอบหนึ่ง โอเค ไหลยาวๆครับตรงนั้นมันเสียเวลาเอ้ยไม่เอา ไม่เอาไม่กินหญ้าดิแลมโบไม่กินหญ้าลูกไม่กินหญ้า ฉีกก่อน ไปกินหญ้ามาเมื่อกี้แลมโบ จะแดกหญ้าอย่างเดียวเลย เนี่ยแหละข้อเสียขับสอง แดกหญ้าอย่างเดียวครับ แดกหญ้าแล้วกลับมายาก เบรกเบรกเบรก แม่อื้อแลมโบยาอือเกือบปีนเสาแลมโบ ปีนเสานี่งานหยาบไปนะ รอบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้น้ำมันจะหมด แลมโบแม่งแดกน้ำมันจะจัด อ้าวทิ้งห่างเลยอย่างงี้ เอ้ยหิน เอาแกหินอีกอะ จะเอาใส่มาทำไมก่อนหินเนี่ย เสียวจัดเลย นิดนึงก็เอาเนาะ detail เล็กๆ ชอบจริงๆเลย detail เล็กๆเนี่ยแต่อันใหญ่ๆนี่ไม่เอา อุ้ยเอาไม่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 เอาเกือบเกือบเกือบ ตกเขาอะ แลมโบหิวเขาอะเมื่อกี้ เออชืดอืดชืด อืดชืด อืดชืดอืดชืดอืมเบรกเบรกเบรก เบรกเบรก เบรกเบรก เบรกอืด อืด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  หลุดแล้ว ไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะแลมโบไม่เอาแล้วนะไม่กินหญ้าแล้วนะตอนนี้ เบรกก่อน อืมเลี้ยวสวยๆ ไปลูกพ่อ ซิลซิล ไปอีกสักสนามหนึ่งแล้วกันนะครับ สนามยาวๆไป น้ำมันจะหมดวะจะพอวะพออยู่แหละ ไม่เอาไม่เอาไม่เติมไม่เติม Mustang บี เอ็ม ดับเบิลยู อื้อหือ อืด เบรก อ้าอย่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 า คันหลังโดนวะไม่โดนดิ เข้าเมืองเลยอ้อมขึ้นเขาว่าสนามแม่ง สุดยอดจริงๆเลย เนี่ยดีนะมึงเลี้ยว เพราะถ้ามึงตรงมานี่โดนกูแน่ คันหลังจะตามติดๆอยู่เลย ยังฉีกไม่ได้ ฉีกลำบากลำบากทางเขาอย่างเงี้ย เน้นเลี้ยงลายเอานะครับ ทางเขาอะ เล่นลายใน ชิว แจ๋ว โอ้ยเหี้ยตก ไอ้ อื้อหือบักแดกฮะ โอเค เอาจบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม นาทีนะ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับผม ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แบบย้ำๆเลยนะครับผม แต่ย้ำสองทีไม่ได้นะครับ เออ ก็ยังไงก็ใครยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ผม HORUS-X นะครับ ต้องลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย